กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภากับผมนายกิตติ วะสีนนท์ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่งได้รับมอบหมายจากท่านกล้านรงค์ ชันทิกประธานกรรมาธิการให้กล่าวนำ ในการเสนอ รายงานการพิจารณาเรื่อง แนวทางปฏิบัติงานเชิงบูรณาการ ขององค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ รายงานฉบับนี้มีความมุ่งหมายที่จะ สนับสนุนให้องค์กรอิสระ ทั้ง 5 องค์กร มีการประสานความร่วมมือ และช่วยเหลือกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการปฏิบัติหน้าที่ของทุกองค์กรตามเจตนารมณ์ และบทบัญญัติ ของรัฐธรรมนูญในเรื่องดังกล่าว ในการพิจารณาการปฏิบัติงานร่วมกันของ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญทั้ง 5 องค์กรปรากฏข้อสรุปว่าการที่จะส่งเสริมให้มีการบูรณาการอย่างแท้จริงควรให้ความสำคัญลำดับแรกต่อการสร้างวัฒนธรรมองค์กร เพื่อมุ่งให้ประเทศชาติและประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด จากการศึกษาเรื่องดังกล่าว คณะกรรมาธิการ มีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะในประเด็นหลัก คือ องค์กรอิสระสามารถบูรณาการเพื่อปฏิบัติงานร่วมกันได้ โดยการกำหนดยุทธศาสตร์ การจัดทำโครงการสำคัญและการประสานแผนงาน งบประมาณร่วมกัน รวมทั้งมีความร่วมมือ ระหว่าง องค์กรอิสระ ในระดับสูงการพัฒนาการใช้ฐานข้อมูลและเครือข่ายทั้งในระดับประเทศและระดับพื้นที่ร่วมกัน และจากบทสรุปของการศึกษาดังกล่าว คณะกรรมาธิการมีข้อเสนอแนะเพื่อเป็นแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานเชิงบูรณาการ ขององค์กรอิสระ ทั้งในระดับแนวคิด แนวการจัดเตรียมและแนวการปฏิบัติ โดยน้อมนำหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการนี้ พลเอกพิสิทธิ์ สิทธิสาร รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สอง ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคณะที่สองซึ่งเป็นผู้ศึกษา และจัดทำรายงานฉบับนี้จะเป็นผู้แถลงสรุปรายงานรวมทั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการต่อไปขอบคุณครับ
ครับ